สบายดีพี่น้อง เข้าสู่ช่อง Noy Texas Channel สาวลาวสวรรค์เนาะ มื้อนี้น้อยมาเที่ยวต่างรัฐ อยู่ใกล้ๆรัฐน้อยอยู่นี่แหละ ขี่รถมาประมาณอ่าสามชั่วโมงกว่าเนาะ
ห้าชั่วโมง
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังสิเข้าหน้าหนาวเดะ
ห้าชั่วโมง
เกือบห้าชั่วโมงบ่ ต้นไม้ใบหญ้ามันกำลังสิหล่น ใบไม้กำลังสิเหลือง เตรียมสิหล่นแล้วเข้าฤดูยามหนาวแล้วบัดนี้ นี่ ธรรมชาติงาม มีภูผาป่าไม้คืออยู่บ้านเราอยู่ได้นี่ เห็นบ่ ไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่ ภูผาป่าไม้คืออยู่บ้านเราเดะ อันนี้จะเป็นทางตะเวนออก ทิศ ทิศตะเวนออกบ่วะ อันทาง east เนาะเนาะ ทิศตะเวนออก น้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อทางนี้ น้อยเคยไปแต่ทางใต้เนาะ ฟลอริดา ก็ขี่รถไปสิบสองชั่วโมงไปทางนั้น แล้วก็น้อยก็ไปทางวิจิตาเนาะ ทางเหนือ ก็ประมาณแปดชั่วโมง อันนี้น้อยมาทางตะเวนออกพี่น้อง ประมาณห้าชั่วโมง รัฐอาร์คันซอ ไปหาเลาะหลิ้นเบิ่งทางนั้น บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยว่ามีโอกาส ก็เลยว่าพากันไปเลาะหลิ้น ว่าซั้นเดะ เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตามถนนหนทาง เขาเอิ้นว่าบ้านคนบ้านนอกเขาไปอยู่ในเมือง หลายปีแล้วก็คนบ้านนอกก็อยากออกไปหาหลิ้น ธรรมชาติแบบนี้ก็ม่วนเดะนี่ <laughs> บัดนี้จั่งซี้แหละ ว้าว งามแท้ คันอยู่บ้านเราอยู่ทางนี้มันต้องอยู่ทาง อยู่ทางคำม่วนเนาะ คำม่วนพู้นแหล้วนี่ โอ้ เอาดิ ว้าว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 มีเรือนคนเสยได้อยู่พุ่นเดะ จ้างเขาบ่มาอยู่ดอกแนวนี้ โอ้คอยเนี่ยจังเจ็ดสิบหกผู้เจ้าแลนค่ะ โอ้แดดออกแล้วมีแห้งแล้วบัดนี้ อยู่ลีโตเลาะอยู่ลีโตล็อกเมืองลีโตล็อกฝนตกแห้งแห้ง แห้งแท้ว่าโอ้นี่แหละพี่น้องงามงาม เออธรรมศาสตร์ใบใหม่กำลังสิหล่น ฝนตกแห้งแห้งถ่ายอยู่หันจังหวะสามสิบนาที ออกวิทเมืองลีโตล็อกแล้วจังหวะ แจกออกมาวันนี้มีแห้งละ ลีโตล็อกหา ฟอร์ตสมิธ อ๋อ
เธอโน่นนะจังหวะ
โอ้นี่เด้เขาหูแล้ววันนี้เขาหูแล้ว เขาจะก็จะจอหน่วยผู้พี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังมองเมืองเมืองจันทน์น่ะนะ ท่าแขกปะอ๋อ
บางเวียง
เออวังเวียงหาอิหยังวะ วังเวียงหาอิหยังวะต่อไปทางจีนเนี่ยเนาะเว้าบ่เป็น นี่เขาอุโมงค์แล้ว พอหันใจผืด หันใจพอ <laughs> สอดปุ๊ด ปุ๊ดปุ๊ดมาทางพี่บาทนี่โอ้ย นี่แหละพี่น้องพี่น้องเลย ดอกเดียวบ่เคยเห็นเด้อในทางทางนี้ เออ เบิ่งเบิ่งนำกันเด้อ จนหูรับอิงอิง
เจ็บปวด
โอ้ my goodness ว่า คือสิหลายสัตว์ป่าอย่างนี้เนาะ
สมมติรถเจิดลงไปในเรือเลย
โอ้ยจะมาว่าจังสันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเลิกแต่เลิกว่าพวก จนหูดับอิงอิง โอ้ย ก็หอคือสิเต้นไปสนั่นนี่เนาะ โอ้งามหลายภาพตัวนี้
อยู่ดับ
หูดับอิงอิง
ดับอีก
ฟ้าขึ้นภูแล้วพูน่ะเห็นบ่ พอเห็น ขึ้นจังหวะ ฟ้าหูจนดับ มันบ่มีอากาศเด้เพราะว่ามันอยู่ลุ่มทางนั้นก็ภูทางนี้ก็ภู แล้วหนทางอยู่ทางกลางแล้วมันหูดับบัดนี้หูดับพี่น้อง อ๋อ ดูเด้เฮาสิไปนี่มาแนมเห็นกระมิบกระมิบ ดูเด้อ๋อ โอ้เหียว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  อ๋อย่างบ่ข่อยสิจ้างจักร้อยหนึ่งนี่ จ้างร้อยหนึ่ง ยังบ่ โอ้พี่น้องลูก โอ้ว้าวโอ้คอยได้เฮ้ย ลมหอบเอาลงเหวนี่ตายแล้วเว้ย นะโอ้เห็นว่าพี่น้อง มันคือมีลมบัดนี้ โอ้จนดับ โอ้ดับอิงๆเลย คอยได้คอยได้สูงกระดอก นี่ อ๋อถูก อ๋อ เขาเฮ็ดทางจะได้ได้เนาะ ไปเลิกไปโล สอนธรรมศาสตร์งามพี่น้อง ก็เลยว่าเก็บไปเทอละบอนแต่ละบอน เอาไว้เบิ่งยาม ขึ้นฮอด
รถไปซื้อยังสามารถไปใช้ก็บ่ได้
พระเอกก็ว่า เก็บภาพไว้เบิ่งบัดยามเฒ่า ตอนไปอยู่ nursing home ว่าซั่น <laughs> ตอนข้าวยังหนุ่มไปหาเลาะหลินอยู่ร้านนั้นร้านนี้ เก็บภาพไปเบิ่งยามไปบ่ได้เพิ่นว่าจังซั่น
ถือถึงสั้น
พี่น้องเอ๋ย
ถือครับไปว่า
นี
ถือครับไปว่าว่าซั่น
่อากาศงามธรรมศาสตร์งามแท้
ยังบ่มีโอกาสไปแล้วจะไปอยู่โดยสิ่งของบ่ได้พาไป เจ้าเขา
เพิ่นกินดีถ่ายแล้วก็มีแนวคิด
เขาบ่ได้พาจะไปเที่ยวได้
ขับรถไกลก็เมื่อยเพิ่นว่าก็เลยว่ามีคำเว้า ไผเป็นคือเราบ่เนาะ นี่เห็นบ่ แต่สมควรเติบได้เกือบได้หาชั่วโมงแล้วเด้กลับขับมานี่กันเนาะ
ห้าชั่วโมงนั่นนี่เดี๋ยวนี้
เออ
มีใครบ่ดี
ก็เลยว่า
ออกแต่สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมง
ไปลัดใดลัดใดเลยเก็บภาพไปเบิ่งแม่เพิ่นว่า เอาไปเบิ่งยามเฒ่ายามไปบ่ได้เพิ่นว่าเด้
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนั่นแหละ
ประมาณนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเจอกันอยู่ ในเมืองพุ่นแหละเนาะบ่ฮู้ว่าเมืองเพิ่น
ตัวละว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
สิงามกี่หลายจังใด กำลังสิเข้า กำลังสิเข้าในเมืองอาร์เคนซอ เด้พาเขาเจ้าให้จอดอยู่พี่
นี่นี่ตาเขาจะขี่รถไปเที่ยวมันจะตับมันจะ
ฮะ
มีบ่อในดินมันจะเป็นว่า
นี่บ่
ขี่ไปมันตับไว้
มีบ่ให้เล่นบ่
มี ติ บ่ได้เช็คเบิ่ง เอาเอามาเวียก
โอ้จะเป็นงามเด้ ต้นไม้ไม้ยาใบหญ้า อ๋อ Mississippi River พี่น้อง ตอนหน่อยอันไปฟลอริดาก็แม่นได้ข้าม Mississippi River คือกัน แต่ว่าอยู่ทางใต้ตอนนี้อยู่ทางเหนือเนาะหน่อยหนึ่ง
มีบ่จอดรถ
เป็นแม่น้ำที่ อันนี้หม้องจอด
บ่มีบ่จอดรถไทยเด้อ
มีเจ้าบ่จอด
มีบ่ภาคเลย
เขาเอิ้นว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ เออที่ที่ที่ยาวที่สุดว่าซั่นเด้อยู่ในอเมริกา เออ
บ่มีบ่จอด
เจ้าก็จอดอยู่แคมป์มันเด้คันเจ้าอยากจอดเจ้า
ธรรมดาเขาต้องเฮ็ดบ่อนพักผ่อนอยู่ครอบครัว
คำแนวจอดคำแนวคนจอดยากรถ มอสิฮอดแล้วพี่น้องมาแวะใส่ น้ำมัน เป็นจั่งใดเหลืออีกล่ะ
อย่าหาเด้อ
ไม่ยังมีแต่เหลือเลยๆอยู่
มันสิหาด้าน
โอ้ย ตอนนี้ประมาณสามโมงพี่น้อง ปั๊มน้ำมัน คิว ที บักใหญ่ๆ โอ้ยยนยนยน อันนั้นอันนั้นมันเป็นภาษาอเมริกาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ มา หลายชั่วโมงแล้วแมงไม้มันตำหน้าแว่นรถ ก็เลยว่าเช็ดรถก่อนพี่น้อง ออกไปแล้วบ่ หนทางบ้านเขาจะแม่นงาม อากาศก็ดีดีมื้อนี้ ฮอดเมืองอาร์เคนซอแล้วพี่น้องเข้าในเมืองแล้วเด้ นี่ ช่วงนี้กำลังหาหม้อง
ก็สิไปทางบ่เฮาไปอยู่ติ
ช่วงนี้กำลังหาหม้องที่หม้องที่จะไป หม้องเป้าหมายที่จะไป แต่ว่า จี พี เอส มันบอกซับหน้าซับหลังอยู่ ประมาณนี้แบตก็สิเบิดบาดนี่เอาไปเบิ่งนำกัน บนนี้คุ้นๆว่าพี่น้องกายมามองนี่สิคุ้นๆเด้ไฟตาดีก็เห็นไฟตาบ่ดีก็บ่เห็น ตอนนี้น้อยกำลังมาฮอดโรงแรมพี่น้อง มาแต่สิบเอ็ดโมงจนมาฮอดเจ็ดโมงในไมโครเวฟก็จะอุ่นของอยู่ของกินจักแม่นโรงแรมอิหยังมันมืดน้อยมากก็ฟ้าวเช็คอินเข้าแล้วก็เข้ามาเลยจักชื่อมันว่าจั่งใดเรือนครัวก็เจ้า อันนี้กินกาแฟยามเช้าเนาะกินกาแฟยามเช้าบ้านเขาจะแม่นสะอาดสะอ้างแต่ว่าขาดบ่ได้คือแจ่วมะเขือ <laughs> แจ่วมะเขือกับซี้นแห้งนี่ข้าวเหนียวนี่ได้น้อยไปไสมันมันบ่ขาดตัวนี้แหละพี่น้อง ของกินเขาเจ้าก็บ่อึดแต่ว่าน้อยบ่แล้วไอ้โทงเรากินแฮมเบอร์เกอร์บ่หรือแมคโดนัลด์เราออกไปซื้อกินแล้วเด้นี่อันนี้จ้ะเป็นของเราซื้อมาเด้ตู้เย็น ตู้เย็นก็บ่มีหยัง อันนี้มันน้ำเราเองก็บ่มีหยังอีกให้เรานะเด้นี่เป็นตู้ไว้เครื่อง เครื่องหน่อยสินุ่งมื้ออื่น ไปหับใบประกาศแล้วได้บาดนี้สิเป็นคนอเมริกาแล้วได้นี่ได้มีแนวรีดเครื่องนี่เตารีดก็เจ้าตู้เก็บเครื่องบนโทรทัศน์นี่บนนอนก็เจ้า ตอนนี้กำลังสิฮอดเก้าโมงแล้วเนาะในห้องน้ำสมควรอยู่มื้ออื่นสิตื่นแต่เช้าห้าโมงพู้นแหละเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นมื้ออื่นสิบโมงน้อยจะอยู่ขี่รถออกมาต่างเมืองพี้ล่ะมันน้อยบ่ได้อยู่ดาลัดน้อยมาเซ็งอายุต่างเมืองมันคนบ่หลายมันสำบายสะดวกสำบายหลายอย่างก็เลยมาเซ็งเอาอยู่เมืองน้อยพี้